สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะไปอัปเดตสถานการณ์การรบกันในแคว้นคูร์สกันอีกเช่นเคย โดยพบว่ากองทัพยูเครนสามารถรุกคืบหน้าได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีข่าวว่ายูเครนสามารถสอยเครื่องบินรบแบบซู ยี่สิบห้า ของกองทัพรัสเซียได้ ในบริเวณพื้นที่การสู้รบกันที่เมืองโดเนตสส่วนภาพรวมของการรบในพื้นที่ต่างๆจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในวันนี้เราไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูการสู้รบกันในแคว้นคูร์สของรัสเซียกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ซึ่งเราพบว่ากองทัพยูเครนก็ยังคงสามารถทำการรุกคืบหน้าได้ดี โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ของเมืองโคโรเนโว ซึ่งเป็นเมืองทางตอนเหนือ มีข่าวว่ายูเครนสามารถผลักดันทหารของรัสเซียออกไปได้ นอกจากนี้ยูเครนยังสามารถยึดเมืองนิกิเปริฟกาได้ จุดนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่ายูเครนจะใช้เมืองแห่งนี้ตีตัดหลังกองทัพรัสเซีย หากว่ากองทัพรัสเซียยังไม่ออกจากเมืองโคเรเนโวครับ ส่วนการรบกันทางด้านทิศตะวันออกของแคว้นคูร์สยูเครนก็สามารถยึดสามเมืองในวงกลมนี้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าภาพการสู้รบจะยังคงไม่ปรากฏออกมาในสื่อภายนอกมากนัก แต่วันนี้เราก็พบว่ายูเครนได้ใช้โดรนโจมตีโรงไฟฟ้าในแคว้นคูร์สสะพานเร่งด่วน และรถขนส่งของกองทัพรัสเซียต่อไป ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นก็คาดว่ากองทัพยูเครนต้องการจับเชลยศึกชาวรัสเซียที่ยังไม่สามารถถอยหนีออกจากแคว้นคูร์สไปได้ หลังจากที่สะพานสามแห่งของพวกเขาถูกกองทัพยูเครนทำลายลงไปครับ ส่วนทางด้านนายอเล็กซานเดอร์เซียสกี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนได้กล่าวว่าทหารยูเครนสามารถจับกุมทหารรัสเซียได้จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ นาย สามารถยึดหมู่บ้านได้จำนวน หนึ่งร้อย แห่ง คิดเป็นพื้นที่ยึดครองประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ตารางกิโลเมตร ก็ถือได้ว่ากองทัพยูเครนนั้นมีความคืบหน้าสำหรับการรุกเข้าไปในแคว้นคูร์สของรัสเซียอย่างต่อเนื่องเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูการรบกันในพื้นที่ของยูเครนกันบ้าง โดยสถานการณ์รอบเมืองโปคอฟในยูเครนตะวันออกณขณะนี้ค่อนข้างที่จะยากลำบาก เนื่องจากว่ากองทัพรัสเซียพยายามขัดขวางเส้นทางการส่งเสบียงของยูเครนไปยังแนวหน้า ศัตรูนั้นกำลังใช้ข้อได้เปรียบในด้านกำลังพล อาวุธและอุปกรณ์ทางการทหาร พบว่าในปัจจุบันนี้กองทัพรัสเซียก็ยังคงใช้ปืนใหญ่สนามยิงเข้าใส่แนวตั้งรับของยูเครนในปริมาณที่มาก นอกจากนี้พวกเขายังมีกำลังสนับสนุนทางอากาศอีกด้วย ถือได้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นมีความจริงจังสำหรับแนวรุกทางด้านโปคอฟ นอกจากนี้กระทรวงกลาโหมของทางรัสเซียยังได้ออกมากล่าวว่ากองกำลังของรัสเซียสามารถเข้ายึดหมู่บ้านออลิฟกา ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้มันก็อยู่ไม่ห่างจากเมืองโปคอฟมากนะครับ ก็ถือได้ว่าสถานการณ์ค่อนข้างยากลำบากสำหรับยูเครน แต่ว่าพวกเขาก็ยังคงต่อสู้ต่อไป โดยใช้เทคโนโลยีการรบนำหน้าเพื่อชดเชยข้อเสียเปรียบในด้านกำลังพลครับ สรุปก็คือต่างฝ่ายต่างบุกสวน เราต้องดูว่าฝ่ายไหนจะสามารถส่งกำลังบำรุงได้ดีกว่ากันครับ ยูเครนทำการบุกเข้าไปในแคว้นคูดและสามารถทำผลงานได้ดี นอกจากนี้ยังมีข่าวว่ายูเครนยังได้ส่งกำลังเข้าไปโจมตีพื้นที่ภูมิภาคเบโกรอดอีกด้วย ในจุดนี้ถึงแม้ว่าไม่มีข้อมูลออกมามากมายนัก แต่ว่าทางฝั่งของรัสเซียได้ให้ข้อมูลว่าสถานการณ์ในเบโกรอดนั้นค่อนข้างยากลำบาก หลังจากมีรายงานว่ายูเครนได้ทำการโจมตีจุดผ่านแดนที่เนโคเทเยฟกาก่อนที่กองทัพรัสเซียนั้นจะสามารถผลักดันกลับไปได้ อันนี้เป็นการให้ข่าวจากทางฝั่งของรัสเซียนะครับ แต่ว่าสถานการณ์การสู้รบกันจริงนั้น เราก็ไม่สามารถทราบได้ว่ามีการสู้รบกันในจุดไหนบ้าง ซึ่งก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับ ส่วนข่าวต่อมาก็เป็นผลงานทางการทหารของยูเครน เมื่อวานนี้ก็พบว่าพวกเขานั้นสามารถสอยเครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิดแบบซู ยี่สิบห้า ของกองทัพรัสเซียได้ ในบริเวณพื้นที่การรบกันที่เมืองโดเนต โดยในจุดนี้กองทัพรัสเซียได้ส่งเครื่องบินรบแบบซู ยี่สิบห้า มาจำนวนสองลำ เพื่อเข้าโจมตีแนวตั้งรับของยูเครนสำหรับการสนับสนุนการรบทางภาคพื้นดิน อย่างไรก็ตามทางการของยูเครนก็ได้ใช้ระบบจรวดแบบแมนแพดเข้ายิงเครื่องบินรบของกองทัพรัสเซีย แม้ว่าซู ยี่สิบห้า นั้นมันจะมีเกราะที่หนา แต่ว่าในครั้งนี้พวกมันก็ถูกโจมตีแบบจังๆนะครับ จึงทำให้หนึ่งในเครื่องบินนั้นตกลงมาในที่สุดครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่คาคีฟกันบ้าง วันนี้พบว่ากองทัพยูเครนได้ทำการรุกเข้าไปในพื้นที่ของเบลโกรอดเพื่อตัดหลังทหารรัสเซียในพื้นที่ของเมืองคาคีฟ จุดนี้มีข่าวว่ายูเครนสามารถยึดหมู่บ้านของรัสเซียได้จำนวนสามหมู่บ้าน โดยรายงานดังกล่าวนั้นก็มาจากทางฝั่งบล็อกเกอร์ของรัสเซียเองนะครับ เราคงต้องรอการยืนยันอีกทีแต่ว่าจริงๆแล้วยูเครนนั้นได้ทำการบุกเข้าไปในพื้นที่ของรัสเซียแบบหลายทิศทาง มีข่าวว่ายูเครนได้บุกเข้าไปจากเมืองซูมี่ด้วย ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารได้กล่าวว่ายูเครนคงต้องการหยั่งเชิงกำลังทหารรัสเซียว่ามีความหนาแน่นหรือไม่ และต้องการให้รัสเซียนั้นเกิดความภาวะพะวงในหลายๆแนวรบ ซึ่งเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่ากองทัพรัสเซียนั้นจะเอาอย่างไรกับเรื่องนี้ แต่ในมุมมองของแอดมินแอดมินก็มองว่ากองทัพรัสเซียนั้นอาจจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากนักนะครับ เพราะว่าทหารที่ประจำการอยู่ในยูเครนของรัสเซียก็มีจำนวนอยู่หลายแสนนาย สำหรับการปกป้องดินแดนของรัสเซียเองก็อาจจะใช้ทหารประจำถิ่น ทหารรับจ้าง และทหารที่มาจากภูมิภาคอื่นๆ เข้ามาทำการช่วยรบหากว่ากองทัพรัสเซียทำจุดนี้ได้ดี ก็จะทำให้กองทัพยูเครนนั้นไม่สามารถทำอะไรรัสเซียได้ อย่างไรก็ตามมันก็ไม่มีอะไรที่แน่นอน หากว่ากองทัพยูเครนสามารถเซอร์ไพรส์กองทัพรัสเซียได้ เหมือนกับที่ทำในบริเวณพื้นที่ของคูด อันนี้รัสเซียก็อาจจะแย่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นทางส่งเสบียงของกองทัพรัสเซียถูกตัดขาด ฐานของรัสเซียในพื้นที่ของคาคีฟ ก็อาจจะต้องมีความจำเป็นต้องถอนทหารออกจากพื้นที่ดังกล่าวไปครับ โดยในจุดนี้แอดมินก็มองว่ามันมีความน่าสนใจมาก ซึ่งมันจะเป็นผลดีกว่าการยึดพื้นที่ในแคว้นคูเสียอีก เพราะเราต้องไม่ลืมว่าพื้นที่ของเมืองคาคีฟนั้น มันเป็นเมืองปมคมนาคมขนาดใหญ่ เป็นพื้นที่ที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ หากรัสเซียสามารถยึดครองคาคีฟได้ ก็จะทำให้พวกเขานั้นสามารถกระจายกำลังไปได้ทั่วยูเครนถือได้ว่าการเสี่ยงของยูเครนในครั้งนี้ก็มีเดิมพันที่ดีเลยครับ แถมยังเป็นจุดที่รัสเซียอาจจะไม่ค่อยให้ความสนใจมากนัก ซึ่งในจุดนี้เราก็คงต้องติดตามข่าวสารการรบกันต่อไป ว่ายูเครนนั้นจะสามารถทำสำเร็จหรือไม่ ส่วนตัวแอดมินมองว่าการที่ยูเครนสามารถขับไล่ทหารรัสเซียออกจากคาคีฟได้ทั้งหมด มันน่าจะดีกว่าการเข้าไปยึดครองดินแดนของรัสเซียในบริเวณพื้นที่ของแคว้นครูสเสียอีกครับและยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ทหารราบก็เสียชีวิตไป หนึ่งพันเก้าสิบ นาย ยานเกราะ สิบสี่ คัน รถขนส่งทางการทหาร สี่สิบเอ็ด คัน รถถัง ห้า คัน ปืนใหญ่สนาม ยี่สิบเจ็ด กระบอก โดรน เก้าสิบสี่ ลำ ระบบจรวดหลายลำกล้อง หนึ่ง ระบบ เครื่องบินรบ หนึ่ง ลำ ขีปนาวุธ หก ลูก และระบบป้องกันพลังอากาศอีก หนึ่ง ระบบครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military อีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ